ครูแนนอยาก ว่า มุทิตา มุทิตาและมุทิตาเลยนะคะมุทิตาเคยเรียนรู้อะไรบ้างคะ
การให้อาหารแมวค่ะ
ให้อาหารแมวค่ะ เป็นยังไงคะ
หนูจะตื่นมาให้อาหารแมวทุกวันเลย
ให้อาหารแมว หนูเรียนรู้ยังไงที่เราให้อาหารแมว ให้แก่ตื่นแต่เช้า
ก็จะดูแลแมวแล้วก็
ก็จะดูแล ก็
พยายามให้น้ำแล้วก็ให้ข้าวแมวทุกวันค่ะ
พยายามให้น้ำ ให้ แมวสามารถกินอะไรได้บ้าง
น้ำค่ะ
ก็จะมี ให้อาหาร ให้มีกินอะไร
ไม่ได้ครับ
อะไรคะ
เพราะว่ามันเป็นอาหารของสุนัขครับ มั้ง ไม่แน่ใจ
นี่แต่จะรู้ว่าคนให้อาหารแมวเนี่ยต้องให้เป็นเวลาใช่ไหมคะ ฝึกให้เขากินอาหารเป็นเวลา และประโยชน์อะไรจากการทำ
พัฒนา ให้อาหารแมวทุกวันเลย
นี่มุสิกาต้องเรียนรู้นะคะการของเพิ่มเติมและ ด้วยนะคะ มุสิกาศึกษาด้วยนะคะทำให้สามารถฝึกอะไรได้ด้วยนะคะแล้วไปให้อาหารเขาเราก็รู้สึกว่า แมวเนี่ย สามารถกินอะไรได้ ให้อาหารเขารู้สึกว่า ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะจากวัดสุขไปคุยกับเรื่องไปอีกด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นฝ่ายที่พิเศษของนะคะ พี่ชายเป็น ไม่เลยนะคะ
การล้างจาน
แต่ได้เปิดเรื่องเรื่องนะคะ
การล้างจานครับ
ให้เปิดเรื่องคือของน้ำนะคะ
ครับ
การเล่นจ
เรื่องการล้างจาน โดยกระบวนการ ต้องล้างทำความสะอาดและผึ่งให้แห้งสนิท3ขั้นตอน ประกอบด้วย1ขจัดเศษอาหารและล้างด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจาน 2ล้างด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย1-2ครั้ง 3ฆ่าเชื้อโรคด้วยการทำให้แห้ง โดยตากให้แห้ง หรืออบด้วยความร้อน
อะไรเล่น
การ
เรียนหนังสือก็
ใช่ค่ะอยากจะเสนออะไรที่เป็นสิ่งตัวเองใน
หรือของให้
สะอาดแล้วครับ แตกต่างครับ เพราะว่าเมื่อก่อน ก่อนที่จะมาเรียนรู้ก็จะมีคราบเล็กๆน้อยๆอยู่ครับ แต่พอหลังเรียนรู้เสร็จก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ
ไม่มีเลยไม่มีใช่ ใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรที่ไม่สิ่งที่ คุณที่ไม่ได้ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง
เตรียมปากกาเตรียมสมุดคุย
จากเศษอาหาร
เรียนแล้ว
ด้วยน้ำครับ
แล้วตั้งไปโรงเรียน
หนึ่งขจัดเศษอาหารและล้างด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานครับ
ไม่ตกเมนลงมาเหรอ
สองล้างด้วยน้ำสะอาด
แล้วตั้งมันไม่หมดเหรอลูก
หนึ่ง สองครั้ง สามฆ่าเชื้อโรคด้วยการทำให้แห้งโดยตากให้แห้งหรืออบด้วยความร้อน หนึ่ง ครับ
การติดเชื้อโรคด้วยนะคะ เกิดการเป็นวิถีชีวิตนะคะมีประโยชน์มากนะคะขอบคุณมากนะคะเด็กๆ
การถูบ้านครับ ต้องเอาไม้ถูพื้นไปชุบน้ำยาถูบ้าน แล้วก็ต้องเอามาถูพื้นให้สะอาด เวลาตอนถูเสร็จต้องเอาไปซับน้ำแล้วก็เอาไปตากครับ ให้มันแห้งครับ ใช่ครับ ยังครับ เพราะพี่ชายเพิ่งตื่นครับ ถ่ายแล้วครับ